เกิดเหตุดับสลด 4 ศพภายใน 2 วัน เหตุการณ์อันน่าหดหู่ใจนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิครับ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้นี่เอง
วันนั้นได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้พลัดตกท่อเสียชีวิตทั้งหมด3ราย
นั่งเสียชีวิตอยู่ในบ่อซีเมนต์
ศพสองท่านนะคะได้นั่งหันหน้าชนกันอยู่
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ประเมินสถานการณ์ในการกู้ร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อ ก็พบว่าปากบ่อมีขนาดแคบ และภายในบ่อไม่มีอากาศหายใจ จึงไม่สามารถลงไปได้ด้วยตัวเปล่า จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอย่างชุด ACBA เข้ามาช่วยในการปฏิบัติงานในครั้งนี้
อุปสรรคหลักๆก็คือ ปากบ่อเนี่ยแคบนะครับปากบ่อแคบแล้วก็ ผู้เสียชีวิตเนี่ยร่างของเขาค่อนข้างจะใหญ่พอลงไปเนี่ย พื้นที่การทำงานนะครับ เราแทบจะขยับตัวไม่ได้เลย เพราะว่าปากบ่อมันแคบแล้วก็ ภายในบ่อเนี่ยเป็นพื้นที่อับอากาศหลังจากเคสนี้ก็จะเป็น อำเภอข้างเคียงนะครับเคสนั้นตาย3ศพนะครับเสียชีวิต3ศพ
เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึง3รายด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อบาดาลที่มีความลึกถึง 13 เมตร เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายพยายามอยู่นานหลายชั่วโมง แต่ก็ไม่สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้ เสียงเชิญชวนป่าวประกาศไปตามหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในตำบลละหาร อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเรียกให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พาลูกจูงหลานมาดูมายากลและการแสดงโชว์กินถ่านไฟ ของคุณสงกรานต์โพชโน หรือเดวิดอีสาน ที่หลายคนคงคุ้นเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้าง คุณสงกรานต์ในวัย 47 ปี ยังคงทำอาชีพนักมายากลตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย เรียกได้ว่าค่ำไหนก็นอนที่นั่น โดยจะอาศัยวัดเป็นที่พักก่อนจะทำการแสดงโชว์ในช่วงหัวค่ำ กว่า 19 ปีมาแล้ว ที่คุณสงกรานต์เดินตามเส้นทางที่ตั้งใจเอาไว้ หลังจากที่เขาได้รู้จักกับการแสดงโชว์มายากลครั้งแรกในชีวิต
ผมชอบแต่ตอนเป็นเด็กนะครับ คือจะมีมายากลงูที่เล่นอับดุลอะไรเงี้ยมาตามหมู่บ้านแล้วก็ มาขาย ยางจืดนะครับยางจืดพวกพระพวกอะไรนี่นะครับแต่ที่ผมไปดูนั้นจะเป็นสมุนไพรเป็นยางจืดเป็นรากไม้นะครับ เขาจะใส่ ไว้ในมืออุ้งมือของ ผู้ชมคนไหนที่กล้าสมัครแล้วเอาน้ำกรดเทลงไปเขาว่าเป็นน้ำกรดนะที่ใส่ขันแล้วก็จะเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดือดออกมาเป็นฟองแบบร้อนนะมีไอขึ้นน่ากลัวมากเลยทีนี้เขาก็ผมก็นั่งหน้านะบ้านผมก็บ้านโคกกลางน้องแปนน้องเรือนะครับขอนแก่น ผมไปนั่งดูแล้วก็เอายางจืดใส่เท่านี้ แล้วเทใส่มือผมอ่ะมันไม่ร้อนครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์แท้ เขาเล่นกลให้ดู มีชุดหนึ่งชอบมากก็คือชุดตะเกียบจีนเขาจะให้ผมขึ้นไป ในวงน่ะวงคนทั้งหมู่บ้านเลยนะเขาให้ผมจับ ไอเราเนี่ยตัวเป็นเด็กเนาะพอดึงตะเกียบตัวหนึ่งก็จะหดเข้าดึงอีกผมดึงอีกมันก็หดเข้ากลับไปกลับมาผมงงมากเลยก็เลยชอบนั่นแหละมายากล
ความหลงใหลในศาสตร์ของมายากล เริ่มจากในช่วงวัยเด็ก ส่งผลให้คุณสงกรานต์พยายามศึกษาและใฝ่หาเรียนรู้กลต่างๆจากตำราและอาจารย์ทางด้านนี้สะสมฝึกทีละเล็กทีละน้อยจนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญสามารถเล่นกลได้กว่า100กล พร้อมกับสรรหาและก็ประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆมาวางขายเพื่อหารายได้เสริมจากการโชว์อีกด้วยครับ
ผมใช้มือบังแค่ผมคิดคำไหนอย่างผม คิดคำไหนมันจะออกมาเป็นตัวหนังสือเลยผมจะพูดปื๊ดเห็นไหม เพียงนะครับ เอางี้ สอนจับเวลานะครับ 1,100 1,200 เสร็จแล้วนะครับ เขาเรียกไม้ขีดผีสิงหมุนได้ครับนะ เนี่ยนะครับ ตีลังกาได้ครับนะครับ
เมื่อถึงในช่วงเย็นคุณสงกรานต์ก็จะขับรถมาจอดยังลานสถานที่ที่ได้ขอไว้กับผู้นำชุมชนแล้ว จากนี้เขาก็จะจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อการแสดงมายากลคนกินถ่านไฟในคืนนี้ อุปสรรคของการแสดงแต่ละครั้งก็จะเป็นเรื่องของฟ้าฝนที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยนักส่วนผู้เข้าชมก็จะเก็บคนละ20 บาทที่ผ่านมาเคยทำการแสดงโดยมีผู้ชมน้อยที่สุด6 คนครับ คุณสงกรานต์ก็ไม่ท้อเล่นเต็มที่ 100% และเมื่อใกล้ค่ำคุณสงกรานต์ก็เปลี่ยนโฉมเพื่อเตรียมตัวเป็นนักมายากล
ผมเดวิดอีสานพี่สงกรานต์เมจิกโชว์ครับ
ไปจับตาชมมายากล คนกินถ่านไฟในครั้งนี้พร้อมกันเลย
5 วินาที หรือว่า1